ตอนที่สิบสาม คนเป็นเบียดเบียนคนตาย เรื่องแย่ที่สุดของการอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ก็คือ เวลาที่ผ้าห่มโดนน้ำค้างจนชื้นแฉะ หากว่าเช้าวันไหนแดดดีหน่อยก็ค่อยยังชั่ว เพราะพอจะเอาผ้าห่มมาตากได้บ้าง แต่ว่าวันไหนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วล่ะก็ นั่นหมายความว่าคืนนี้เราจะต้องนอนห่มผ้าห่มเปียกๆกันทั้งคืน ซึ่งทำให้ยากที่จะข่มตาหลับลงได้ คิดคิดแล้ว ครอบครัวเราเดินหน้าต่อไปดีกว่า ไปหาสุสานอาศัยกัน ถ้าโชคดี เราอาจจะหลบเข้าไปพักอยู่ที่ศาลเจ้าในสุสานก็ได้ แย่งที่คนตายนอน อย่างน้อยก็ดีกว่าต้องคอยหลบภัยคนเป็น ที่เรียกว่าศาลเจ้านั้นก็คือ สถานที่เล็กๆที่มีไว้สำหรับวางของเซ่นไหว้ ให้แก่พวกผีไม่มีญาติในป่าช้านั่นเอง ในศาลเจ้า จะมีกระดูกของคนตาย ที่ถูกขุดขึ้นมากองกันอยู่เต็มไปหมด แม้จะเป็นศาลเจ้า แต่ที่จริงศพเหล่านี้ล้วนเป็นศพไม่มีญาติ จึงแทบจะไม่มีคนเข้ามาเซ่นไหว้เลย ดังนั้นศาลเจ้า ก็ย่อมจะผุพังไปตามกาลเวลา ประตูก็แทบจะไม่ใช่ประตู หน้าต่างก็แทบจะไม่เป็นหน้าต่าง ที่พื้นมีฝุ่นจับหนาเป็นชั้นๆ แค่เดินผ่านฝุ่นก็กระจายคลุ้งไปทั่วห้อง พอลมพัดมาวูบหนึ่ง ประตูหน้าต่างก็จะไหวไปมาตามแรงลมส่งเสียงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอยู่ตลอดเวลา บรรยากาศน่ากลัว จนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว รู้สึกราวกับว่า มีสายตานับร้อยคู่ กำลังจ้องมองมาจากด้านหลัง มีมือเป็นร้อยคู่ ที่ค่อยๆยื่นมาใกล้ตัวเข้าทุกขณะ ในสถานที่ที่มีบรรยากาศแบบนี้ อย่าว่าแต่ตอนกลางคืนจะมีหรือไม่มีผีเลย แค่ตอนกลางวันนี้ ยังเป็นแหล่งชุมนุมของบรรดางู แมงมุม หนู แมลงสาบ จิ้งจก ยุงและตะขาบ ที่เข้ามาประชุมกันพร้อมเพรียง เท่านี้ก็ขนพองสยองเกล้าพอแล้ว ตามข้างกำแพงหรือเพดาน ก็จะมีใยแมงมุมเกาะเป็นพืชอยู่เต็มไปหมด แถมเป็นใยแมงมุมที่เกาะค้างมานานเป็นแรมปี จึงมีขนาดใหญ่มาก จนน่าจะเรียกว่าซุปเปอร์ใยแมงมุมเสียมากกว่า ตามใยแมงมุมนี้จะมีแมงมุมตัวใหญ่น้อยวิ่งเกาะไปมาอยู่บนใย ขนาดเราเป็นพวกที่อยู่ตามที่ร้างมาจนคุ้นเคย แต่เห็นแล้วก็ยังอดจะขนลุกขนพองไม่ได้ ส่วนตามมุมห้องยังเป็นอาณาจักรของมด มดนับหมื่นนับแสนตัวเดินกันยัวเยี้ยไปหมด พวกเราเคยใช้ไฟจุดเผามัน แต่พอเผาเสร็จไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น มันก็พากันขึ้นมาจากรังอีก ไม่ได้สะทกสะท้านเลย ส่วนงูนั้นลำพังเอ่ยแค่ชื่อก็กลัวกันจะแย่อยู่แล้ว หลายครั้งที่นอนหลับไปได้สักเที่ยงคืน เมื่อรู้สึกว่ามีตัวอะไรบางอย่างลื่นๆเย็นๆขยับเขยื้อนไปมาอยู่ใกล้ๆตัว จิตใต้สำนึกก็เตือนทันทีว่าต้องเป็นงูแน่ ครั้งหนึ่งผมตกใจมากตะโกนร้องออกมาว่า งู ทำให้พ่อตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วย แม้ท่านจะมองไม่เห็นแต่ก็ไวพอที่จะหยิบไม้เท้าข้างตัวขึ้นมาทันที แล้วก็โยนข้ามมา เปรี้ยงเข้าที่กลางหัวผมพอดี หัวผมบวมเป่งเป็นซาลาเปาลูกโตขึ้นมาทันตาเห็น ผมเจ็บจนร้องไห้ดังลั่น ยังดีที่งูตัวนั้นนิ่งมาก ผมร้องดังขนาดนั้น มันก็ไม่ตกใจ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเข้ามาทำร้าย จากนั้นก็ค่อยๆเลื้อยจากไปตามทางของมัน นอกจากพวกแมลงและสัตว์เลื้อยคลานที่มีอยู่ทุกที่แล้ว ที่น่ากลัวยิ่งกว่านี้คือ ที่กำแพงด้านหลังศาลเจ้า มักจะมีหัวกะโหลกกองกันอยู่เต็มไปหมด แค่เห็นก็ขนหัวลุกแล้ว พอฟ้าเริ่มมืดลง ยื่นมือออกมาก็หาห้านิ้วของตัวเองไม่เจอ เจอแต่กองกระดูกผีเท่านั้นที่วับวาวอยู่ชัดเจนที่สุดกลางความมืดในยามค่ำคืน ผมจะขนเอาเสื้อผ้าเก่าๆ ผ้าห่มผืนเก่ามาพันรัดตัวเองไว้แน่น แล้วยกผ้าขึ้นมาคลุมหัว เพราะผมกลัวว่าหากไม่ระวังตัว ผีป่าจะมาจับเอาไปอยู่เป็นเพื่อนกันในเมืองผี กลางดึกคืนหนึ่งผมฝันร้าย ฝันว่าข้างนอกมีพายุทรายพัดโหมกระหน่ำ แล้วจู่ๆก็มีผีสาวตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นมา หล่อนใช้มือบีบคอผมอย่างแน่นจนหายใจไม่ออก ผมทั้งถีบทั้งเตะ กระเสือกกระสนจนสุดกำลัง พยายามตะโกนเรียกให้คนมาช่วย แต่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเสียก่อน พอเริ่มได้สติ ก็ชักจะได้กลิ่นฉี่หึ่งๆออกมาจากผืนเสื่อ ถึงได้รู้ว่าเป็นเพราะตัวเองตกใจฝันร้ายจนฉี่ราดออกมานั่นเอง พอล้มตัวกลับลงไปนอนอีก ทีนี้จะนอนอย่างไรก็ไม่กล้าหลับต่อ ต้องนอนตาค้างอยู่อย่างนั้นจนฟ้าสาง อีกครั้งเราไปพักกันที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง พอผมล้มตัวลงนอน ก็บังเอิญมองไปเห็นที่ข้างๆกองกระดูกนั้นมีโพรงใหญ่มากอยู่โพรงหนึ่ง ลองสังเกตดูให้ดีก็พบว่า ข้างในโพรงมีงูขดพันกันอยู่ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยตัว ผมกลัวจนไม่กล้าหลับตานอนเลยทั้งคืน เอาแต่จ้องรูงูนั้นไม่กระพริบ ด้วยความระแวงว่า งูอาจจะแอบออกมาทำร้ายโดยเราไม่รู้ตัว เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พวกแมลงและสัตว์เล็กๆมากัดต่อยทำร้าย หรือไชเข้าหูเข้าจมูกเราในเวลาที่หลับสนิท เราจึงต้องใช้เวลา ในช่วงกลางวันที่ยังมีแสงสว่างอยู่ มาจัดการเก็บกวาดพื้นที่ให้เรียบร้อย โดยผมกับพี่สาวจะไปช่วยกันเก็บฟางมาทำเป็นไม้กวาด หากิ่งไม้มาใช้ปัดกวาดใยแมงมุมที่อยู่ตามกำแพงเพดานแทนไม้กวาดปัดหยักใย พอจัดการเก็บกวาดได้สะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เราจึงจะกลับไปขนเอาฟางแห้งอีกรอบ คราวนี้ต้องขนมากหน่อย เพราะจะเอามาสุมรวมกันไว้เพื่อทำเป็นเบาะ จากนั้นใช้เสื่อของเราปูทับข้างบนอีกที เพียงเท่านี้เราก็ได้เตียงขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้วหนึ่งเตียง มีครั้งหนึ่งที่ผมออกไปเก็บฟาง แต่ดันโชคไม่ดีถูกเจ้าของจับได้เสียก่อน ผมตกใจรีบวิ่งหนีออกมา เขาก็ไล่ตามออกมาด้วย ผมยิ่งวิ่งหนีเขาก็ยิ่งวิ่งตาม ผมรู้ว่าอย่างไรก็คงหนีไม่พ้นแน่ จึงคุกเข่าขอร้องเขา บอกเขาว่าที่จริงผมไม่ได้มีเจตนาจะมาลักขโมยฟางที่เอาไว้ขายเพื่อไปทำเชือกพวกนี้หรอก แต่เป็นเพราะพื้นดินนั้นเย็นเกินกว่าที่จะนอนได้จริงๆผมกลัวว่าถ้าพวกเราต้องนอนกับพื้นโดยตรง ก็อาจทำให้เป็นไข้หวัดได้ และแมลงเล็กๆอาจไต่เข้าหูได้ง่ายอีกด้วย ที่ผมต้องทำเช่นนี้ก็เพราะความจำเป็น จากนั้นผมก็เล่าเรื่องทางบ้านให้เขาฟังจนหมด ชาวนาได้ฟังแล้วก็ใจอ่อน ยอมโบกมือไล่ให้ผมไป เวลาฝนตก สถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่ ศาลเจ้าบางศาลหลังคาก็รั่ว บางศาลเป็นเพราะสร้างผิดทำเล จึงทำให้มีฝนตกสาดเข้ามาไม่หยุดหย่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นผมกับพี่สาวก็ได้แต่อุ้มน้องๆไปนอนบนโต๊ะเซ่นไหว้ จากนั้นก็จะหาที่ที่โดนฝนสาดน้อยที่สุดให้พ่อกับแม่นอน เมื่อไม่มีที่เหลือพอให้นอนได้อีก เราสองพี่น้องก็ต้องกอดกันไว้เพื่อให้มีไออุ่น ปากก็พร่ำภาวนาไปเรื่อย สวรรค์โปรดช่วยเมตตาให้ฝนหยุดตกเสียทีเถิด แต่ดูเหมือนสวรรค์จะไม่ได้ยินคำร้องขอของเราเลย ฟ้ายังแลบแปลบปลาบอยู่ไม่ขาดสาย เสียงฟ้าร้องครืนครืนทำให้น้องๆตกใจตื่น เราก็ต้องรีบเข้าไปโอ ทั้งกอด ทั้งปลอบ จนน้องๆหลับไป เวียนอยู่อย่างนี้ตลอดคืน ได้โปรดเถิดสวรรค์ ท่านคงเห็นแล้วใช่ไหม ผมกับพี่สาว เป็นเพียงเด็กที่อายุไม่ถึงสิบขวบเลย ใหญ่ท่านจึงต้องประทานชะตาชีวิตอันแสนโหดร้ายทรมานเช่นนี้ให้แก่เราเล่า ให้วัยเด็กของเรามีแต่ความขมขื่น ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องจดจำไปชั่วชีวิต ครั้งนั้นเหตุเกิดที่ศาลเจ้าร้างแถบไถจง คืนนั้นลมกระโชกแรง พัดลอดผ่านเข้ามาตามช่องประตูและหน้าต่าง คงเป็นเพราะความกลัว จึงทำให้ผมนอนหลับไม่ค่อยสนิทนัก แม้จะรู้ดีว่ามีพ่อนอนประกบอยู่ด้านซ้าย และพี่สาวอยู่ที่ด้านขวา กระนั้นก็ยังคงฝันร้ายอย่างต่อเนื่องอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นจากฝันร้ายเสียที แต่แล้วก็หลับเข้าสู่ความฝันที่น่าสะพรึงกลัวไปยิ่งกว่าเดิม พอถึงตอนเช้า จู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนว่าเกิดแผ่นดินไหวจนสะเทือนไปทั้งแผ่นดินอย่างนั้นแหละ ผมลืมตาขึ้นจึงรู้ว่าที่แท้ก็เป็นพี่สาวนี้เองที่เข้ามาเขย่าตัวผม ขณะนี้ท้องฟ้ากำลังเริ่มสว่างแล้ว อาจิ้น ทำไมถึงมานอนอยู่ที่นี่ล่ะ พี่สาวถามขึ้น ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่ไหนหรือ ผมมองไปรอบๆตัว ทำไมผมจึงมานอนอยู่ที่นี่ ที่มุมห้องของอีกห้องหนึ่ง ที่ห่างจากเสื่อนอนของเราถึงยี่สิบเมตรเชียว พี่สาวบอกว่า เมื่อกี้พอพ่อรู้สึกตัวตื่นขึ้น คลำคลำข้างๆตัวดูไม่เจอผม ก็เลยตกใจรีบปลุกพี่สาวให้รีบออกมาตามหา แต่นึกไม่ถึงว่าผมจะมานอนอยู่ที่ห้องข้างๆนี้เอง ผมคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกว่าเมื่อคืนตัวเองตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็ยิ่งนึกไม่ออกว่า ตัวเองมานอนที่นี่ได้อย่างไร แต่แล้วก็ค่อยนึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อคืนนี้ ผมฝันเห็นผีสาวผมยาวตนหนึ่ง มีเลือดไหลออกทางทวารทั้งเจ็ด ดูน่ากลัวมาก เธอสั่งให้ผมมุดเข้าไปอยู่ในกรงเหล็ก แม้ผมจะกลัวแสนกลัว ว่าเธอจะจับตัวไปอยู่ด้วย แต่ก็ไม่กล้าขัดคำสั่ง พอผมเล่าฝันร้ายที่เกิดขึ้นให้พี่สาวฟัง พี่สาวก็ตกใจ ถอยหลังไปหนึ่งก้าว แล้วมองผมอย่างตื่นกลัว เธอชี้มาที่ผมแล้วพูดขึ้นว่า อาอาจิ้ง ที่ที่ที่คอเธอ คอผม คอผมเป็นอะไรหรือ คอเธอ ที่คอเธอมีรอยข่วนเป็นเส้นๆเลยล่ะ เราสองคนตกใจร้องจาก แล้วกระโดดเข้ากอดกันไว้แน่น ทำไมนะทำไม ลำพังกลางวันก็ถูกเทพเจ้าแห่งโชคชะตารังแกเสียจนสะบักสะบอมจะแย่อยู่แล้ว กลางคืนยังจะต้องมาสู้รบปรบมือกับภูตผีปีศาจอีก แม้ในศาลเจ้า จะเต็มไปด้วยสิ่งเขย่าขวัญมากมาย แต่สำหรับพวกเราแล้ว อย่างไร ก็ต้องถือว่า นี่คือบ้านที่คุ้มหัวนอนให้แก่พวกเรามาตลอด นับเป็นที่พักพิง ที่ให้ความรักความอบอุ่นอย่างที่สุดแก่พวกเราในยามนั้น